ดมื่อนี้มาอย่างเนี่ย
ยกกินแต่แหลบเลย
วันนี้มาอะไรจ้า
โอ๊ย
ฮะมื่อนี้มาอย่าง
มาดูชุดค่ะ
มาเบิ่งสูตรไห้ไผ
ให้เจ้าของนี่แหละจ้า
สิไปงานสายล่องถือกระเป๋าดู
สิแบบงั้นแต่งเจ้าของนี่ล่ะกระเป๋าเหรอมีสีอะไร
อ่ะคือสวยเท
มีสีนี้ไหมขออนุญาตนะคะ
สวยจ้ะโอ้เลิศไปไหนคะนี่วันนี้
ไปไหนคะ
มาอย่างมื่อนี้
พาลูกสาวมาเบิ่งชุดจ้ะ
แม่ท้องเพิ่มอีกหนึ่งเดือนนะคะ ไม่ได้อ้วนนะคะ
เออ
มีน้องเพิ่ม
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าแม่ไม่ท้องแม่จะหุ่นแบบหนูเลย
เออ มี พากันมา ดูชุด งานวันเกิด ผู้ใด
งานยากเกิดกันยากให้บ้านให้เมืองโยกโยกโยกเต็มที่มากกับชุด เพราะว่าอะไรคะเพื่อลูกค่ะ แต่ถ้าถ่ายลงตอนนี้ไม่ได้นะคะ
อย่าง
เพื่อลูกค่ะ อะไรที่ไม่เคยใส่ก็ต้องใส่นะคะ
อ่า
ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดค่ะ
จ้าอันนี้คือจะผอม
ชักจะแม่นยากยากไกเรื่องเก่าหลง
นอนหนูว่ามัน
อันนี้มันดูดูสวยกว่าอันนี้
เจ้าลูกเจ้าของ
สวยมาก สวยที่สุด
อันนี้ใส่ออกมาปังเพื่อลูก
สวยแบบเบอร์เบอร์สวยแบบจึ้งจึ้ง
อันนี้บ่ปังเพราะว่า
เออเลิศเลิศ
สองพัน
คือเหลื่อมตาแต่
เนี่ย
บ่แพง
คือคืนไปแห้งเหลื่อมตาครับ
ฮะ
ขึ้นเวทีก็คือแบบว่าเหลื่อมตาผาบๆเลย ชุดนี้ ได้ไป
บ่ได้ที่ไหนชุดนี้
มีหลายชุดบอ
ฉันอยากได้ชุดนี้
ซีแกมแม่อยากได้ชุดด้วย ให้แม่ไหม บอกแม่ว่าใส่ได้ไหมบางที
แกมบอกแม่ไปว่าไซส์นี้แม่ไม่ได้
เตี้ยใส่ไม่ได้คำว่าน้อยก็น้อยพูดคำว่าแง่ก็แง่พูดเนอะอ่ะไปดูหลาย
แต่ที่หนูใส่ตัวนี้สวย
ๆชุดมา
ถ้าถ้าไปขึ้นให้งานตีทั้งเก่า
โอ้
ขึ้นไป
มาเลือกเบอร์อีกมี
ขึ้นไป
มีอันอีกบอ
หน้าอื่นมันสิเป็นตัวเงาแขนเงาไปเหมือน
อ๋อ
เพิ่นกะเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอยู่นี่โดนแล้วเพิ่นก็น่าจะรู้ว่าชุดมีมีแค่นี้ใส่ได้แค่ไหน
อืม แต่ก็สวยนะ ชุดนี้ก็สวย
เพราะว่าอะไรคุณพี่เขาก็บอกไม่ไหว เลือกสักชุดทีเถอะเมื่อไหร่จะเลือก
ชุดนี้ก็ส่งแบบส่งส่งอยู่ ส่งขึ้นขึ้นกล้องอยู่
ไอ้เสือน้ำหัดทอง
เพราะว่าตัวนี้มันสีมีทวิตตรงนี้ มันสีแบบข้างเล่าสิ
อ๋อครับ
แล้วก็ช่วงเนี่ยมันก็สีมีเปิดนิดนึง มันก็สีสวย
โอ้ยใช่ไหม
ได้สวย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมตัดสินเลยว่า ได้หรือบ่ได้สวยนะ แต่ว่า แต่ว่าต้องไปรัดหน้าท้อง <laughs> ต้องไปรัดหน้าท้องอีกทีหนึ่ง
ตัดหนังท้องทันไหมนี่
ตัดหนังท้องอีกทีหนึ่ง
ตัดน้องหนังท้องทันไหมคะ
สวย อันยังมาอ่ะหนึ่ง
อีกอีกอีกไม่กี่วัน โอ้ยอันนี้ก็ของ
สิบลมดียายเออ เออ สวย อ่าโพสท่าเว้ยเอาเอาแดงนี่มายาย
อยากได้แดงนี่สองหมื่นมาสั่นฉันจะไปเอา
เดี๋ยว
พี่ด้วย
เอาแดงนี่มาจ้า
หรือจะไม่เอาถ้วยเงาของคุณ
ใช่
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
เคาะเคาะเลย
เอาแค่อันเดียวใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ยาก
นี่แต่ชุดนี้อีหลีไม่ได้บอกเล่น
เมียนแต่งงามไปเลยเว้ย อ่า สวยนะจ้า
ความจริงอย่างที่ชอบ
สวย
แต่กระจกเขาน่ะเพี้ยวอีหลีรู้อยู่กระจกร้านเสื้อผ้าฉันรู้ไอ้โน่
นี่
ฉันอยากได้ชุดนี้อ่ะ
ไปยังไป
เดี๋ยวโทษค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สองสูตรอันเสี่ยวสูตรไหนอะชุดนี้กับอีกชุดหนึ่งเนาะเคาะชุดนั้นดีกว่า
เอาชุดนั้น
ชุดนั้นชุดนั้นสวย อ่ะเดินมาซีแกรมมา
ชุดนั้นมันยืดว่าแม่นบอก
ซีแกรมเดินมาอ่ะสามสอง
ฉันรู้ว่าชุดนี้ฉันใส่ได้
ตึง เออ เดินมากับแม่ อ่ะ เออ เออ
โอ้ยอย่าหมุนไปมันมันสิไง
อุ้ยทำไมแม่เก่งจังแม่ใส่ส้นสูงได้
แต่ก่อนอดีตฉันก็อาชีพเก่าจ้าต้นสูงจ้า
แลนไหม
เดินแบบ
แลน
ว่าได้
ไม่ได้
ได้
อ่ะโอเคเคาะแล้วจ้า ไว้เจอกันนะคะ กระเป๋า นี่แดง เรามาตีมแดงนะจ๊ะทุกคน เออ เลิศ อ่ะเรามาตีมแดงสาม นี่แดงไหน
ได้ไหน
แดงโสพีหรือเปล่านี
โส่พี่อะไร โสพี่ยา
โอเคนะจ๊ะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย